พูดคุยกันสบายๆกับเนื้อหาน่าติดตามและน่าสนใจ พร้อมรับฟังตัวโน้ตดนตรีและฟังเพลงเพราะๆที่ณัฐนันท์จัดให้กับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันเช่นเคยกับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ กับณัฐนันท์คงทนนะคะ วาระแห่งชาติของเราค่ะ นั่นก็คือเรื่อง PM 2.5 กระทรวงสาธารณสุขนะคะ แนะนำคนไทยเลย เตรียมรับมือ PM 2.5 หมั่นเช็คค่าฝุ่นตลอดนะคะ เพราะว่านอกจากที่เราจะต้องรู้แล้วว่าเรามีมลพิษทางอากาศมากน้อยขนาดไหนเนี่ย เราจะต้องมีแนวทางการป้องกันที่ดีในการดูแลตัวเราเองหรือคนที่เรารักนะคะ โดยรองอธิบดีกรมอนามัยค่ะ ท่านได้เปิดเผยว่า สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน มักเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว จนมาถึงตอนนี้ยังมี เนื่องจากสภาพอากาศเนี่ยมีลักษณะความกดอากาศสูง จากในหลายๆประเทศเลยที่อยู่บริเวณรอบประเทศเราเนี่ย มันมีลม ในส่วนของความกดอากาศสูงเนี่ยแผ่มาปกคลุมประเทศไทย จึงทำให้เกิดการสะสมตัวของฝุ่นละออง และจากการคาดการณ์นะคะ ในปี 2566 ของเราเนี่ยกรมควบคุมมลพิษ เขาบอกว่าสถานการณ์ฝุ่นละอองอาจมีแนวโน้มสูงกว่าปีที่ผ่านมานั่นคือปีที่ 2565 โดยเฉพาะในเขตพื้นที่เมืองค่ะ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยกลุ่มเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดคือเด็ก หญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ หอบหืด เป็นต้น เนื่องจากมีความอ่อนไหวมากกว่าประชาชนทั่วไป กรมอนามัยค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองนี้ไว้ตลอดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเช็คค่าฝุ่นน่ะใน PM 2.5 เราควรแทบจะเช็คควรเช็คได้ทุกวันเลย อันในส่วนของปัตตานีเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่เราจะต้องโอ้โหเช็คที่ Air4Thai ตลอดเว็บไซต์นะคะ เราอาจจะดูในส่วนของ ฟ้าฝนฟ้าคือฝนตกก็ดีเพราะว่าพวกนี้จะไม่มีจะลดค่าลง แต่เราก็ดูภูมิอากาศถ้าเกิดลักษณะขุ่นมัวอะไรอย่างเงี้ยก็แน่นอนแล้วว่ามีความอันตรายแต่ในหลายๆครั้งเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปาพูดไปเลยว่า ไม่ได้มาจากฝุ่นละอองโดยอินโดของอินโดแต่มันเป็นลักษณะภูมิอากาศของประเทศเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องร่วมด้วยช่วยกันในการดูแลภูมิอากาศของเรานะคะ อย่างที่บอกจังหวัดปัตตานีเนี่ยอย่างนึงเลยที่เทียบคือมันค่อนข้างเปอร์เซ็นต์สูงนั่นก็คือเผาป่าหญ้าข้างทางหรือบางทีเนี่ยอาจจะเกิด การเผาไหม้เองด้วยความที่ร้อนหรือขับรถอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังมอไซค์หรือรถใหญ่ก็ได้แล้วพื้นที่ข้างทางเนี่ยเป็นป่าแห้งแล้วเราสูบบุหรี่แล้วเราก็ทิ้งด้านข้างทางถามว่าถ้าเกิดมันก่อให้เกิด ไฟไหม้เป็นการเผาป่าในที่โล่งเป็นไงคะเกิดฝุ่นพิษ PM 2.5 อันตรายเข้าไปอีก นอกจากนั้นการเผาขยะในที่โล่งแจ้งอันนี้บอกเลยนะคะนอกจากสร้างมลพิษให้สู่แวดล้อมแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องนึกถึงถ้าเป็นคนที่เรารักล่ะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายสามีภรรยาอย่างเงี้ยล่ะคะ ลูกหลานอย่างเงี้ยเราต้องดูแลเขาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยคือที่ต้องนึกถึงเลยนั่นก็คือการที่ท่านต้องร่วมด้วยช่วยกันในการ save โลก save เรา save โลกเพื่อโลกของเราที่ได้น่าอยู่มากขึ้นนะคะ ตอนนี้กรมอนามัยค่ะขอให้ประชาชนเนี่ยติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองอยู่เสมอด้วยการเช็คค่าฝุ่น PM 2.5 จากแอปพลิเคชัน Air4Thai ค่ะหรือเว็บไซต์ http://air4thai.pcd.go.th ของกรมควบคุมมลพิษและเฝ้าระวังตนเองด้วยการประเมินอาการจากการรับสัมผัสฝุ่นละอองที่เว็บไซต์ https://4health.anamai.moph.go.th เพื่อเป็นการเตรียมความรับมือในการ รองรับสถานการณ์ฝุ่นละอองและสามารถป้องกันตนเองรวมถึงให้คำแนะนำกับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีและถูกต้องเมื่อสักครู่เว็บไซต์ที่มาบอกเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะไป search ใน Google ว่าแอปพลิเคชันตรวจ สถานการณ์ฝุ่นละอองPM 2.5 อะไร search ใน Google ใช้ภาษาไทย search ได้เลยก็เดี๋ยวเขาจะมีเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ของต้นหลักของกรมอนามัยเนี่ยขึ้นมาอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะทั้งนี้ การป้องกันฝุ่น PM 2.5 ดีที่สุดคือการหลีกเลี่ยงการสูดฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่ร่างกายแต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นค่ะโดยมีวิธีการเลือกคือ1เลย ต้องเป็นอันนี้บอกเลยควรจะเป็น N95 ค่ะต้องเลือกขนาดที่เหมาะสมด้วยแนบกระชับใบหน้าครอบจมูกและใต้คางได้อย่างมิดชิด 2 หน้ากากอนามัยต้องผลิตจากวัสดุสงเคราะห์อย่างน้อย 3 ชั้นโดยมีแผ่นกรองอยู่ชั้นกลาง 3 หน้ากากอนามัยเนี่ยต้องตัดเย็บจากผ้าที่ซ้อนกันถึงอย่างน้อย 2 ชั้นนะคะหรือมีความหนาไม่น้อยกว่า 0.5 มิลลิเมตรและมีขนาดเหมาะกับใบหน้า ทั้งนี้ต้องสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นให้ถูกวิธี และควรเปลี่ยนเมื่อใส่แล้วรู้สึกว่าไม่กระชับใบหน้า หรือรู้สึกหายใจลำบากมากขึ้น หรือหน้ากากฉีกขาดมีการเปื้อน หรือเปียกน้ำควรจะมีการเปลี่ยนนะคะ ข้อมูลที่ปานมาพูดตรงนี้นะคะนำมาจากข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขของเรานี่เองค่ะสำหรับวันนี้รายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์กับณัฐนันท์คงทนนะคะ คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้ เราจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11:10 น.ถึง 12 น.ค่ะสำหรับวันนี้น้องปลาขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ